สวัสดีจ้า ยามมื้อแลงพี่น้องค่ำเลยเด้อ ค่ำไปแล้วก็ได้หาแนวกินอีกแล้ว ย่างเป็ดเป็ดย่างเป็ดแม่น้อยแฟมิลี่จ้าเฮาก็มาเอือบเด้อพี่น้องเด้อ หมักน้ำปลาแดกจ้า เห็ดสู่เพื่อนกินเด้อพี่น้องป้องปาย อาหารทะเลเดี๋ยวมืดค่ำก่อนจะกินอันนั้น นี่กินอันนี้ไปก่อนจ้า โอเค
เออเออเออ
มาพี่น้องเขาก็ได้มาย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้หนักอยากน้ำเย็น
สดแล้ว
เพื่อนอ้นก็มีสางสรรค์อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยอยากกินน้ำ
หมู่คู่มากันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็ดไม่เท่าน้อยพี่น้องเอ้ยเอามาย่างนะ
เย็นเย็นเย็น โอ้ยอยากกินน้ำเย็น
เป็ด เป็ดที่เราคั่วใส่ตู้ใส่ตู้ไว้หั่นน่ะ อืมก็ได้มากินน้ำกัน จักสิจังไดเนาะต้องมีสางสรรค์เด้อหมู่คู่มาซุมเจ้า ก็หน้าเพิ่นก็มาแล้วมื้อนี้เป็นวันแรงงานเพิ่นมาแล้วผู้ พ่อตาเมก โอ้ยสุภาพนี่ก็บ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อไอ้นกพร้อม
เดี๋ยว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 
อันนี้ก็แม่น้อย ก็หน้ามาแล้ว
สบายดีสบายดี
วันแรงงานเนาะหยุดเนาะ
วันแรงงานหยุดวันแรงงานหยุด
เออเอิ้นมากินน้ำกันพี่น้องกองปลาย
แรงงาน
สบายดีพี่น้อง
เออ ภาพก็หยุดวันแรงงานกันบ่ภาพโต เออ อะไรโตก็เฮ็ดงานบ่นี่ เออเฮ็ดบ่
เดี๋ยวโอ้ยจะไปที่อะไร
เอาไปเบิ่งลูกสาวคนขยันข่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าพัดขนาดลูกขาวปานนั่นก็ได้อย่าไป
นี่ดิ ป้าลูกข่อยล้างถ้วยคัดหม้อให้มันขาวเด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมดาก็ได้
คัดให้มันขาวโลดลูกเอ้ยแม่อยากได้หม้อขาวๆ เออ คัดหม้อแล้วแล้วเกลือเป็ดเกลือไก่เด้อลูก เออดีหลายลูกดีหลาย ล้างสาดลงเลยลูกเด้อเม็ดเข่าเม็ดน้ำน้ำหมูนี่เด้อลูกเด้อยินบ่ สาดหันทำความสะอาด อืม ป้าสุมเจ้าเบิ่งหน้าข่อยแดงแดง อืม ตูดลิงเนาะสุมเจ้าเคยเห็นบ่ หน้าคนนี่แหละ แดงแดงจ้ะ อืม ผู้พายลูกวาบวาบแล้ว โอ้เป็ดนี่มันขนาดเด้อสุมเจ้าเด้อ อืม มันแห้งมันแห้ง โอ้ยอันนี้เห็นเบิดซะก่อนอย่าฟ้าเว้า กินอันนี้แล้วพันย่างอาหารทะเลอีกสุมเจ้ายังพันละกินอยู่ฮะครัวไว้ฮะ
โลกไว้แล้ว
เรียบร้อยเหลือแต่เห็ด
หาน้ำซาบ่น่ะ บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
น้ำชา <laughs>
ยังทุกคนแล้ว เอาเว้านะแม่
บ่บ่เว้า
มือกล้องช่างอยู่ซื่อๆเลยบัดนี้
เออ
เนาะ
มือกล้องบ่เว้าได้มือกล้องอื่น
มือกล้องบ่ปากบ่เต้งบัดนี้
บ่
เนาะไอ้เป็ด
ดีใจน้ำได้ดีน้ำ
อีหยัง
ที่เออที่เลี้ยงเลยนะดีใจ
เลี้ยงจนแขวขาวแล้วเจ้าน่ะเจ้าเลี้ยงคอยแน่คอยจะแขวขาวน้ำเจ้า
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจ เออขอบใจขอบใจ
อันน่าเสื่อมนั่นน่ะ
คอยกินก็อิ่มก่อนคอยจะเลี้ยงจะต่อ
อืมคอยเลี้ยงจนแขวขาวเลยเนาะ
เนาะ แม่นบ่ไอ้เป็ดมามามาโยกมาไอ้เป็ดมา
เอ้ย
เบิ่งแหน่คือเห็นแหน่
เอออย่าข่าวๆนะจุดยอดเดี๋ยวนึกมาโทรหากัน
ตอนเห็ดเฮือนน่ะคือเห็นแหน่ตอนเห็ดเฮือนน่ะแขวขาวแล้ว
เออแม่นยุดตัวเรือนะ
อืมเลี้ยงจนแขวขาวเลยทั้ง
เฮ้ยบ่นกส้นแก้วส้นแก้วบ่นก
คอยก็มอบดอกสาให้เจ้าดิ
เฮ้ยโยกเฮ้ย
ทั้งนายสร้างทั้งลูกน้องจนแขวขาวเขาสิบอก
เปิ้นอ่ะอ้นอ้นเอาจอกเอาไปให้หมูเจ้าแม่เอาไป
เออมอบดอกสาให้จะบ่พอใจอยู่ดิ
อ่า
แล้วจะดีใจเออ
อ่ะพอใจ พอใจพอใจ
เออ
ทางนี้กัน
มาไว้นาง
บ่ได้มาม่วนเด้อเพิ่นมาเอาลูกอ้นน้อย
เรื่องเราเริ่มตก
<laughs> มาเอาน้องน้องอย่างนี้น้องออโต้ คนหล่อเนาะ โอ้ยเนาะ
เออ
อ้นทุกแล้วว่าอ้นต้มเป็ดอ้น
มาเอาออโต้เลยพี่น้องเด้อ ส่วนแม่เพิ่นก็อยู่พูนแหละ มันนี่แม่สำรองเด้อเอาให้อันนี้
อ่ะ
เนาะ
ยังอะไรคือแบบนั้น
เนาะออโต้เนาะ
คอยคือครับ
แม่บ่เล่นแม่โดดเลยเนี่ย
ไทยสองสอง ไอเดือนละสองครั้งหนูยังไม่เคยถูกเลย
เออคันไทยเนี่ยเล่นทุกงวดของไทยกับลาวเนี่ยเล่นทุกงวด
บอลมาหนึ่งบอลบอล
แม่ก็เคยได้อยู่
เออถ่ายใส่ให้มึงหรอก
ได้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 ล่างเคยถูกหมดถูกทุก
พุ่งออก
แต่มาสี่งวดนี้มัน อะไรเพลงในอ้น
ถ่ายถ่าย
เพลงอะไรบ่เพลงอะไร
มายกแก้ว
มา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  เอาน้ำลำเจ้า มีดอกมีแต่ไปหาสิบพัน
ส่งเด้อ
ใบซาวมีบ่ใบซาว
มาเบิ่งด้านในเด้อพี่น้องเด้อเด็กๆอยู่ข้างใน น้องลุงเพิ่นสิบูชา มันยาวกะ หักออกลูกตัด อืมซบลงลูกบัดนี้ อืม แล้วก็หาอันดอกไม้นะมาใส่ นี่ให้ได้หาคู่เด้อเก็บดอกไม้มาใส่หาคู่ เทียนเอาไว้ข้างบน ไปไปเก็บดอกไม้ เก็บมาหาคู่อันนี้ว่างไว้นี่ไปเก็บดอกไม้มาโลด เออเอาขึ้นเทิงทอง เออเอาไว้ข้างๆอันต้นไม้เออดอกไม้นั่นแหละ อืม เก็บหาคู่เด้อลูกเด้อ เก็บเป็นบ่แม่สอนเลยเด้ แม่สอนแล้วเก็บเป็นบ่ สอนนางลุงอันบูชาพี่น้อง หัวนะท้องอัดหัวเร็วเดี๋ยวมีคนขโมยเขามา เอออัดไว้โลด เอออัดไว้โลด เวลาออกไปทางหลังบ้านใส่เกิบเด้อ
เป็นหยัง เป็นหยังบ่ ห้องแล้ว
เอาเห็ดเป็นบ่สองสาวเห็ดเป็นบ่
น้องทองเราบอกว่าเอาไปล้างน้ำก่อน
เออเออไปล้างน้ำก่อนลูก เฮ็ดฮัดเห็ดลูกจุดธูปสามดอกเด้อลูกเด้อ ขอพรในสิ่งที่เจ้าขออะไรลูก ได้ยินบ่ลูก
แล้ว
ดอกไม้ไว้ทั้งลุ่มเทียนไว้ทั้งเทิงเด้อลูกเด้อ เก็บออกเทียนนะลูก เก็บเทียนออกดอกไม้ไว้ทั้งเทิงเอ้ยดอกไม้นี่ไว้ทั้งลุ่มนี่เทียนเนี่ยเอาออกนี่เอาออกดอกไม้เลยจับเป็นคู่แบบนี้ นี่ หนึ่งนี่แบบนี้ สองนี่ สามนี่ เบิ้งไหมเบิ้ง สี่นี่ ห้านี่เห็ดเป็นคู่เอาเทียนว่างบัดนี้ อืม อืม วางงามๆลูก เฮ็ดแนวนี้เด้อลูกเด้อวางเด้อวางทางเทิงพี่เด้อลูกเด้อ พี่กาดทางเทิงพี่ลูก นี่กาดเทิงดอกไม้จังซี่เลย กาดพี่เลยนี่ เออ นี่ก็กาดพี่บัดนี้เอาไปเอาขึ้นเทิงบัดนี้ลูก จุดธูปบัดนี้ขอพรบัดนี้ พุ่นเด็กๆพี่น้องเด็กๆมาหลิน
ตีต่อบัวใหญ่
เพราะว่าทางนอกอัน น้องนะ
ตีเก่งใหญ่ น่ะ
อืมจุดธูปลูกอันนี้
ตรงนี้
คันบักเบงเดี๋ยวขึ้นไหมลูก นี่คันบักเบงมีคันบักเบงลูก
อยู่หันเลยเดี๋ยวค่ะ
เออเอาไปไว้ตู้เย็นซะ
ไปไปล้างขี้ปะ เรายิ้มตลกเลย
หอยลูกหอยเด้อมันแบบขันมันมีนั่นน่ะเราหอยโลดลูก นี่หอยใส่นี่เด้อลูกเด้อ เออ หอยนั่นแหละลูก จุดธูปอันนี้ลูก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ